สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวง ทาง YouTube นะคะ วันนี้แม่หมอจะมา เอ่อ ทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปอย่างไรนะคะ แม่หมอขอขอบคุณมากนะคะสำหรับผู้ที่ติดตาม เอ่อ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ต่างๆ แล้วก็อวยพรวันเกิดแม่หมอมานะคะ แล้วก็เป็นห่วงดูแลสุขภาพ เป็นห่วงสุขภาพแม่หมอนะคะ เสียงก็ยังแหบอยู่นะคะ แต่เป็นไข้เป็นอะไรหายแล้วนะคะ ทุกอย่างหายแล้วแต่เหลือแต่เสียงแหบนี่แหละค่ะ <laughs> มาดูซิว่า ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ <coughs> ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไร The High Priestess นะคะ ก็คือรักกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าต้องเป็นรักแบบ รักแบบในความเงียบ รักแบบในความลับ คุณกับเขาเป็นคนในความลับกันนะคะ ในความเงียบนี้นะคะ ก็ยังรักกันอยู่ รักกันดีอยู่ แต่ต้องเก็บเป็นความลับนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นความลับค่ะ Ten of Wands ความสัมพันธ์นี้ยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ ตอนนี้ก็เลยเลือกที่จะเงียบ หรือเลือกที่จะแบบชะลอความสัมพันธ์สำหรับผู้ที่เอ่อสถานการณ์แอบรักแอบชอบนะคะ ก็คือแค่แค่ส่องคุณในโซเชียลเท่านั้นนะคะ ยังไม่กล้า action อะไรยังทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์สำหรับผู้ที่ดิวกันอยู่ไม่ว่าจะดิวกันด้วยเรื่องเหตุผลอันกลใดก็แล้วแต่นะคะดิวกันอยู่ก็ต้องเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะคะสำหรับผู้ที่ดิวกันอยู่มีการพูดคุยกันมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ หรือมีการเห็นกันอยู่ ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งนะคะ เขาเก็บความรู้สึกไว้กับตัวมันยังไม่พัฒนายังไม่ action ชะลอความสัมพันธ์อยู่นะคะสำหรับผู้ที่ move on กันมาแล้วก็คือตอนนี้ก็คือถอยห่างเงียบไปนะคะ Three of Pentacles แม่หมอมองว่าเขายังเห็นคุณอยู่ เขายังส่องคุณอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีการบล็อกกันไป แต่สำหรับผู้ที่บล็อกกันไปแม่หมอเชื่อมั่นเลยค่ะ ว่าเขาเอาบัญชีอื่นเข้ามาส่องคุณ เขายังเห็นคุณอยู่ค่ะ เขาเห็นคุณตลอด ในความเงียบงันในความที่พัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ ความสัมพันธ์นี้หยุดชะงักหรือชะลอไปนะคะ เขายังรักและคิดถึงคุณเสมอ และเขาเข้ามาส่องคุณเสมอ เขาแอบมองคุณอยู่ตลอดนะคะสำหรับผู้ที่เห็นกันตัวเป็นๆนะคะ เขาแอบมองคุณตลอด เขามองคุณอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะ แต่เป็นการแอบมอง เพราะว่าไม่ยังไม่อยากให้คุณรู้นะคะ อาจจะมีเหตุผลใดที่ยังไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ <coughs> เด็กไม้นะคะ เด็กไม้หมายถึงว่านั่นแหละ เขาก็ยังส่อง เขาก็ยังมองคุณอยู่ เขาก็ยังรักและคิดถึงคุณอยู่นั่นเอง The Universe นะคะ คุณเป็นโลกทั้งใบของเขานะคะ แต่ถามตอบคำถามตาม topic นะคะ ก็คือยังพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ ก็เลยหยุดชะงักไปก่อนนะคะ แต่ว่าเขาส่องคุณตลอด คุณกับเขายังมีกันและกันอยู่ตลอด แต่เป็นความลับ เป็นความเงียบงัน เป็นความที่แบบยังไปต่อในความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ <laughs> เสียงแม่หมอ อ่า นะเนี่ย Ace of Pentacles คุณกับเขา ไม่ใช่เฉพาะเขาอย่างเดียวนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์นี้คุณกับเขามีกันและกันมีแค่หนึ่งเดียวค่ะนะคะ คุณกับเขายังรักกันอยู่นะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ขอให้คุณรอรอรอ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าเขารักคุณคนเดียว คุณก็รักเขาคนเดียว คุณกับเขา ทั้งคุณ คุณ ทั้งคุณและเขา คุณทั้งคู่นะคะ รักกัน และรักกันเพียงคนเดียว รักหนึ่งเดียว ไม่มีแบ่งใจให้คนอื่นนะคะ ถ้าสถานการณ์ถ้าคุณทั้งคู่มี commitment ซีเรียสจริงจัง หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมี commitment ซีเรียสจริงจัง ก็คือเขาก็ไม่ได้เอ่อมีความรักแบบ เอ่อ สิเนหา ไม่ได้มีความรักแบบ เอ่อ romantic love นะคะ เขาอยู่กันเพราะหน้าที่นะคะ เขารักคุณรักเพียงหนึ่งเดียวอยู่ในใจ ถึงได้เป็นความลับนะคะ ยังเปิดเผยความ เอ่อ สัมพันธ์นี้ไม่ได้ ความสัมพันธ์นี้ก็เลยหยุดชะงัก แต่ถ้าคุณโสดจริงๆ คุณไม่มีใคร เขาก็ชะลอความสัมพันธ์ไปก่อน เพราะว่ายังพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ จะด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ยังไม่พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังพัฒนาไม่ได้นะคะ Temperance Temperance สำหรับนี้ก็คือแบบคล้ายๆกับว่ารักและคิดถึง รักและคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีกันและกันอยู่ตลอดเวลาค่ะนะคะ แต่ก็มีกันอยู่เงียบๆภายในใจ ไม่ได้เปิดเผยสถานะให้ความชัดเจนอะไรยังไม่ได้นะคะ โอ้ย <laughs> เออ เอ อ อันนี้ King of Pentacles นะคะ King of Pentacles นี่หมายถึงเขามีภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจนะคะ แต่เขาหันหลังกลับมาคุณเห็นไหมเขาหันหลัง คือคุณเนี่ยอยู่ข้างหลังเขาอยู่ตลอดอยู่ในใจอยู่ อยู่ในใจเขาอยู่เบื้องหลังเขาตลอดนะคะ เขาก็ทำงานไปหาเงินไปติดต่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็โฟกัสเรื่องความรักไม่ได้นะคะ Six of Swords อืมตอนนี้เขาปล่อยไปก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นเอ่อ Queen of Cups คือตอนเนี้ยเขาปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ไปก่อนเงียบๆงันๆไปนะคะ แต่ว่าก็ยังมีกันและกันอยู่สักวันหนึ่งนะคะ เมื่อเขาพร้อมแล้วที่จะ action พอพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ เมื่อเขาพร้อมแล้วที่จะให้ความชัดเจนกับคุณ และเขาจะเป็นฝ่ายติดต่อคุณมาหรือเป็นฝ่ายเอ่อ take action เองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ